สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับสวัสดีพี่น้องอสม.อสส.นะครับ วันนี้ก็มาไขปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยการช่วยเหลือในการรักษาพยาบาลเป็นฉบับที่ 8 พ.ศ. 2562 นะครับเนื่องจากว่า ได้อธิบายไปบ้างแล้วแต่บางคนบางท่านก็ยังสงสัยนะครับว่า สิทธิที่อสม.ได้รับ ยกเว้นค่าห้องพิเศษ และค่าอาหารพิเศษเป็นอย่างไร เป็นไปตามระเบียบข้อไหนนะครับ ก็ตามที่ปรากฏนี่แหละครับระเบียบกระทรวงสาธารณสุข ว่าด้วยการช่วยเหลือในการรักษาพยาบาลฉบับที่ 8 พ.ศ. 2562 ซึ่งระเบียบนี้มีผลบังคับใช้นะครับตามข้อ 2 ถัดจากวันประกาศในราชกิจจาเป็นต้นไปนะ เพราะฉะนั้นประกาศราชกิจจานุเบกษาเนี่ย 7 มกราคม 63 ก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 8 มกราคม 2563 นะครับ สาระสำคัญอยู่ที่ข้อ 5 นะครับ ให้เพิ่มข้อความต่อไปนี้เป็นข้อ 9/1 แห่งระเบียบกระทรวงสาธารณสุข ว่าด้วยการช่วยเหลือในการรักษาพยาบาลพ.ศ. 2543 ก็คือตัวระเบียบเป็นของตัว 2543 นะครับแต่นี่ก็คือเป็นฉบับที่ 8 นะครับ บอกว่าข้อ 9/1 นะประเภทจอ ให้หน่วยบริการยกเว้นค่าห้องพิเศษและค่าอาหารพิเศษ ทั้งนี้หากบุคคลดังกล่าวมีสิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาล ให้หน่วยบริการเรียกเก็บค่าห้องพิเศษและค่าอาหารพิเศษ ย้ำอีกครั้งนะค่าห้องพิเศษและค่าอาหารพิเศษ ไม่ได้หมายถึงค่ารักษาพยาบาลนะครับ ตามสิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลก่อน ก็คือพี่น้องอสม.อสส.คนไหนที่มีสิทธิ์รักษาพยาบาลสิทธิ์อื่น ก็ให้ใช้สิทธิ์นั้นก่อน ส่วนที่เกินจากสิทธิ์นะครับให้ยกเว้นไม่เรียกเก็บ โดยให้เป็นสิทธิ์ช่วยเหลือเฉพาะตัวของบุคคลดังกล่าว ผู้มีสิทธิ์ตามประเภทจอนะครับก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ให้หน่วยบริการนะ ช่วยเหลือเฉพาะค่าห้องพิเศษและค่าอาหารพิเศษให้แก่บุคคลในครอบครัวของผู้มีสิทธิ์ตามวรรค 2โดยให้เรียกเก็บ50%ของอัตราที่กำหนด เพราะฉะนั้นบุคคลในครอบครัวเขาไม่ได้ช่วย 100% ใช่ไหมครับช่วยแค่50%ของอัตราที่กำหนดหากบุคคลดังกล่าวมีสิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลให้เรียกเก็บค่าห้องพิเศษและค่าอาหารพิเศษตามสิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลก่อนส่วนที่เกินให้เรียกเก็บ50%สรุปก็คือว่าค่าห้องพิเศษค่าอาหารพิเศษ ถ้าเป็นพี่น้องอสม.เนี่ยมีสิทธิ์รักษาพยาบาลอยู่ก่อนแล้วให้ใช้สิทธิ์หลักไปก่อน ส่วนที่เกินมา ก็ไม่ต้องมีการเรียกเก็บยกเว้นหมดเลยนะครับแต่ถ้าบุคคลในครอบครัวก็ส่วนที่เกินมาก็ให้เรียกเก็บเพียงร้อยละ50เท่านั้นเองนะครับ ระเบียบนี้นะครับบอกว่า ข้อ6เนี่ยให้อาสาสมัครสาธารณสุขและบุคคลในครอบครัวที่ได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือตามข้อ8และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านที่ได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือตามข้อ8ทวิแห่งระเบียบกระทรวงสาธารณสุข ว่าด้วยการช่วยเหลือในการรักษาพยาบาลพ.ศ. 2543 และที่แก้ไขเพิ่มเติม และใช้สิทธิ์อยู่ก่อนวันที่ระเบียบนี้มีผลบังคับก็ให้ได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือตามระเบียบนี้เช่นเดียวกันประกาศณวันที่ 25 ธันวาคม 2562 นะครับนี่คือประกาศตัวที่ท่านตามหา วันนี้ได้มีโอกาสที่จะได้อธิบายให้ทุกท่านทราบนะครับแล้วก็ บอกต่อๆกันไปบางคนก็บอกว่าไปติดต่อรักษาพยาบาลทำไมใช้สิทธิ์ยากเหลือเกินนะ ก็ต้องเป็นโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับไม่ใช่โรงพยาบาลอื่นนะให้เข้าใจตามนี้นะครับขอบพระคุณนะครับที่ท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ